โอเคครับ สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์โดนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วในคลิปสอนกีตาร์ของผมนะครับ จะเห็นตอนขึ้นต้นที่ผมเล่นคอร์ดกีตาร์เป็นลักษณะเป็นคอร์ดทาบแบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับเป็นลักษณะคอร์ดทาบนะครับ ชื่อเรื่องบอกอยู่แล้วก็คือคอร์ดทาบสี่แบบที่ทุกคนที่เป็นฝึกกีตาร์จำเป็นจะต้องรู้จักนะฮะเพราะว่าต่อไปเราจะต้องเจอคอร์ดประเภททาบประเภทสี่แบบนี้นะครับเนี่ยฮะจะคุณจำเป็นจะต้องรู้นะครับ หลายคนหลีกเลี่ยงหรือหนีมันไปนะครับ แต่ต่อนานไปคุณก็จะต้องรู้จักวิธีการใช้คอร์ดทาบประเภทนี้อยู่เหมือนกันนะฮะโอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่าไอ้คอร์ดทาบสี่ประเภทสี่ฟอร์มเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอทบทวนเรื่องของการจำโน้ตบนคอกีตาร์ให้ได้ก่อนนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมสอนเรื่องการจำโน้ตบนคอกีตาร์วันนี้ผมจะมาทวนให้ดูคร่าวๆนะครับ จากรูปที่ผมขึ้นให้นะฮะนะครับนะครับโน้ตบนคอกีตาร์นะครับถ้าจะเห็นอยู่ก็จะเป็นดูตั้งแต่สายหกนะครับสายเปล่าเนี่ยนะครับนะครับมันจะเป็นโน้ต E ใช่ไหมฮะแล้วก็มาเป็นช่องที่หนึ่งสายหก F สายสอง F sharp G เห็นไหมครับแล้วก็ลงมาอีก G sharp อันเนี้ยเราจำแค่ตรงนี้ก่อน ผมใช้จำแค่สี่เฟรตแรกก่อนนะครับ พอเอาใหม่ E F F sharp G G sharp แล้วก็เรามาสายห้าเป็น A นะครับ A นะครับสายเปล่าสายห้าคือ A นะฮะแล้วก็มา A sharp หรือว่า B flat ก็ได้นะ ตามชื่อบอก B C นะครับแล้วก็ C sharp หรือว่า D flat ก็ได้นะฮะอย่างที่ผมบอกมันจะเรียกได้สองชื่อนะครับ ทีนี้คุณจำแค่สองสายนี้ก่อนสองสายนี้ผ่อนพอเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เรื่องของการประยุกต์การใช้คอร์ดทาบเนี่ยคุณจำแค่ใช้แค่สายหกกับสายห้าแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งเอาใหม่ทบทวนนะครับ สายหก E นะครับ F F sharp หรือว่า G flat หรือ G B นะครับอ่านว่า G flat แล้วก็ G G sharp เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นสายห้านะฮะนึกออกไหมฮะสายห้าเนี่ยนะครับโอเคแล้วก็มาเป็น A สายแล้วก็มาเป็น A sharp หรือว่า B flat นะฮะ B C C sharp นะฮะเนี่ยเราจับแค่สองสายนี้ก่อนให้ได้ก่อนนะฮะโอเค สมมุติว่าพอจำกันได้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูฟอร์มคอร์ดสี่แบบที่ผมจะให้รู้จักก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูฟอร์มคอร์ดเนี่ยนะครับปึ้งผมเปิดขึ้นมา ฟอร์มคอร์ดแรกเป็นฟอร์มคอร์ดเขียนว่าเป็นคอร์ด F นะฮะ ถ้า F อย่างเดียวหรือ F major เนี่ยนะครับ ฟอร์มคอร์ด F major เนี่ยนะครับ คุณดูจากภาพก็จะกดอย่างนี้ ปึ้ง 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 แล้วก็ปึ้ง แล้วก็มาทาบสองสาย ที่ผมวงไว้นะครับ ก็คือให้ทาบทั้งหมดหกสายนะครับ แล้วก็ดีดอย่างนี้นะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เรื่องของคอร์ดทาบผมเคยพูดไปแล้วว่าจะจับยังไง แต่ผมต้องทวนอีกที ถ้าคุณอยากจะจับคอร์ดทาบให้ได้ คุณจะต้องเอานิ้วโป้งไว้หลังคอ อย่าเอาโผล่ขึ้นมา ถ้าคุณเอานิ้วโป้งมาโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ คุณจะจับได้ไหมตามรูปที่ผมบอก เห็นไหมนิ้ว นิ้ว นิ้ว เนี่ย นิ้ว มัน นิ้วมันแบบถูก มันถูกอะไร ถูกขวางด้วยนิ้วโป้ง เพราะฉะนั้นเอานิ้วโป้งลงไปครับ พอคุณเอานิ้วโป้งลงไปเนี่ย มือคุณจะโผล่ขึ้นมาไว้หลังคอปุ๊บ อย่างนี้ แล้วนิ้วโป้งคุณจะต้องเป็นอย่างนี้นะ ตั้งตรงๆนะฮะ แล้วก็มา เนี่ยนะครับ แล้วก็วางตามภาพด้วยนิ้วชี้ก่อน แล้วก็วางอย่างนี้ แล้วก็วางอย่างนี้ ตามรูปเลยนะครับ ทีนี้เห็นไหมครับ คุณก็จะได้ป้า เห็นไหมฮะ คุณจะได้คอร์ด F หรือ F major ก็ได้นะครับ เขาเรียกกันอย่างนั้นนะฮะ แต่เขาจะเรียกกันสั้นๆว่า F คุณดูดีๆนะครับ ที่ผมกดไว้ที่มันมีตัว R หมายถึง R หมายถึง root ครับ root หมายถึงชื่อคอร์ดนั้นๆนะครับ เอาความตามความเข้าใจง่ายๆก่อน หมายถึงชื่อคอร์ดนั้นๆ ในกรณีเอ่อ root อยู่สายหกใช่ไหมครับ สายสี่ก็มี แต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องสนใจ เอาดูที่ root สายหกก่อนนะฮะ root สายหกเนี่ยนะครับ มันก็คือ F เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจับคอร์ด F อยู่ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราจับคอร์ด F อยู่ เพราะฉะนั้น root มันก็คือ F ซึ่งอยู่สายหกช่องที่หนึ่ง ถ้าคุณย้อนกลับไปดูภาพ นั่นคือโน้ต F เห็นปะนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คุณดูว่ามันเป็นชื่อคอร์ดอะไร ดูที่นิ้วชี้อย่างเดียวเลยก็ได้นะฮะ นะฮะ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการประยุกต์ใช้ก็คือยังไงล่ะ คุณก็แค่อย่าง F นี้ใช่ไหมครับ ถ้าเลื่อนมาเป็น F sharp ใช่ไหม คุณก็เลื่อนมาทั้งหมด มันก็จะได้คอร์ด F sharp major หรือ F ก็ได้นะฮะ นึกออกไหมครับ แล้วก็เลื่อนมาก็เป็น G แล้วก็เป็น G sharp ก็ได้เห็นไหมครับ นะครับ G F sharp F เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ นี่คือคอร์ดตระกูล major root สายอะไรครับ root สายหกนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ต่อไปถ้าเป็น F minor ล่ะ ดูภาพนะครับ เสียงมันต่างกับ F major ยังไง นิ้วกลางครับ นิ้วกลาง เนี่ยที่คุณกดเนี่ย คุณยกออกนะครับ คุณก็จะได้คอร์ด F minor โดยที่ root ยังเป็นสายหกเหมือนเดิม ใช่ไหมฮะ แต่คุณแค่ยกนิ้วกลางออก ทีนี้คุณจะต้องกดไม่ให้มันบอดด้วยนะ นี่ F major ถ้า F minor เสียงมันจะต่างกันเห็นไหมครับ เนี่ยคือ F minor นะครับ ดูจากภาพทีนี้เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นวิธีประยุกต์ใช้ล่ะ เหมือนกันเลยนะฮะ F แล้วก็มา F sharp เห็นไหมถ้าเกิดคุณอย่างนี้ คุณก็จะได้ F อะไรครับ F sharp minor เพราะว่าเรายกนิ้วกลางออกเห็นไหมครับ อันนี้ก็ G minor เห็นไหมครับ G sharp minor นี่คือคอร์ดทาบ root สาย หก มันจะมี สอง แบบก็คือคอร์ด major กับ minor ทบทวนใหม่ F major นะครับ ถ้ายกออกเป็น F minor เห็นไหมฮะ แล้วก็ใช้วิธีการเลื่อนไปดูที่สาย หก สายเดียว F F sharp F sharp minor G G minor G sharp G sharp minor โอเค เห็นไหมครับ นี่คือได้ สอง ฟอร์มแล้วนะ คือ F major กับ F minor แล้วก็วิธีเลื่อนเอา ทีนี้เราก็มาดูฟอร์มที่ สาม ปั้ง มันคือคอร์ดอะไรครับ B flat เห็นไหมครับทำไมถึงเป็น B flat เหมือนเดิมครับ ดูจากภาพที่เรากด พยายามทาบให้ได้เหมือนเดิม นิ้วโป้งอยู่หลังคอ เห็นไหมครับ root มันจะอยู่สาย ห้า เห็นไหมช่องที่ หนึ่ง มันคือโน้ตตัวอะไร มันคือโน้ตตัว B flat ย้อนกลับไปดูรูป เห็นไหม B flat หรือ A sharp ก็ได้ แต่เขาไม่ได้เรียกกัน A sharp เขาเรียกกัน B flat นะครับ นี่แหละฮะนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราดูที่สาย ห้า เป็นหลัก ถ้าคุณเลื่อนลงมาช่องที่ สอง ล่ะ เป็นอะไรครับ เป็น B เห็นไหมครับ คุณต้องเลื่อนกระดาษแล้วถ้าเลื่อนมาช่องที่สามล่ะ เป็น C เลื่อนมาช่องที่ สี่ C sharp เห็นไหมครับ นี่ครับ หลักการมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ โอเค ต่อไปนะ B flat เห็นไหมหรือ B flat major ก็ได้นะครับ ตอนนี้มันต้องมีฟอร์ม minor ด้วย ดูนี่ฮะ B flat minor เห็นไหมครับ เนี่ยตัวตัวนี้คือ B flat ฟอร์ม minor ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็จากการเดียวกันเลื่อนลงมา ก็จะเป็น B เห็นไหมครับ ก็เป็นอะไรครับ B minor เลื่อนมาอีกตัวนี้เป็น C นะครับสายห้าเป็น C ก็เป็น C minor เลื่อนมาอีกเป็น C sharp ก็จะเป็น C sharp minor ทบทวนใหม่ B flat major B flat minor B B minor ตามฟอร์มนะครับ C C minor C sharp C sharp minor เห็นไหมครับ อันนี้แหละครับ อันนี้คือรูปแบบของฟอร์มคอร์ดทาบ สี่ แบบที่คุณจำเป็นจะต้องรู้จัก ถ้าคุณทำได้คุณจะไปสามารถประยุกต์ใช้กับคอร์ดอื่นๆ ได้อีกเยอะเลยนะครับจำเป็นต้องรู้นะครับ ยังไงคิดว่าหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ